สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ดีใจแฮงพี่น้อง น้องต่ายสิไปรัดเอาไอ้เอิร์กเนาะเพราะว่าไอ้เอิร์กเพิ่นมาแต่กรุงเทพแล้วพี่น้องดีใจแฮงขนาดพี่น้องน้องต่ายก็เพิ่นบ่ได้บอกให้ไปรัดได้นี่เห็นเพิ่นเอาหูน้องก็สิไปรัดเอาเลยพี่น้องไปไปเบิ่งกันเนาะไอ้เอิร์กเพิ่นมาจากประเทศไทยแล้วเพราะว่ามีงานเด็ดเนาะพี่น้องนี่ก็ได้สิไปไปพี่น้อง มาเหาะเดี๋ยวเนาะพี่น้องโอ้สบายดีไอ้เอิร์ก
โอ้ยพ่อพ่ออันนี้พ่อ
เพิ่นมากับหมู่ประชาคนเนาะโอ้ใส่เสื้อคู่
โทรศัพท์เหยียบไปเลย
สบายดีสบายดี
สวัสดี
อันนี้ก็เกิด
จะลงขีดอยู่ยังไง
อันนี้ก็เกิด
เกือบบ้านกัน
ฟ้าใจดอกอันนี้เอาเมื่อเบิดอยู่
เดี๋ยวว่ากันเบิด
หายปีพุ่นได้หลาย
โอ้ สมามาไอ้ตกงานบ่
ตกงานไปเก็บสังขยามาลายหมดเลย ไปเก็บขยะเก็บขวดน้ำ
ไรอีหยังแน่เลยช่วยจะได้คนอยู่นะ
ได้ได้ ได้แต่กันนอกก็ผาปูปูนอน
มันได้กูมาเอามันก็ดีไปตอนนี้สิเมื่อเนาะไปหมู่ปัฏฐาสองคนมีเนาะ
กูไปอยากลังในยูทูบมึงนี่ว่ะ
กูชอบดังในยูทูบเหมือนกัน จะแซ่ด้วยอย่าเดียว
กลับบ้านกันคิดถึงแม่แล้ว
กลับบ้านกัน
ไปกอดอีเมล
กลับไปแต่เพื่อน
เออขับรถ
หอมแก้มน้ำบาทหนึ่งมาได้กับของเงินด้วยสักทีแล้ว
คนมาแต่ไทยพี่น้อง บ่ได้อีหยังสับเลย
โอ้ยแต่สวัสดีแต่ความสุขพี่น้องเอ้ยบ้านหน้านี่แหละ เพื่ออะไรนะมึง ที่ว่ารถโดนขี้ตมมันนี่
ลงเลยเหรอ ว่าแล้วขนมหมวกกันนอกมันพี่น้องเอ้ย อันนี้ของเพิ่นเองพี่น้องมันมีขนมกันยังสับเออเนาะ ไปสิเอากล่องกล่อง
แม่นยังกระตาเพิ่นบ่นี่
เออ นี่แหละ พอดันมาจะไทยมันมีแนวมาผากเออ
จะได้มาปุบปับ
ดีใจโอ้ลูกชายอย่ามา ฮะ
ดีใจจะได้เงินไปยังบ่ได้ส่งผู้
ไปหามาอะไรเนี่ย
มาพี่น้อง กินตำบักทั่วมาหัวเที่ยงกินตำบักทั่ว
แต่ทุกกินนางลาก็ว่าอยู่น่ะ แต่จะได้ทำไมไปซื้อของกินเอากินก่อน
โอ้ย
บ่มีเอาไปว่า
ท่านี้ก็จะโรกกะเนาะ <laughs> ไม่มือดิ้งไพ่อะ มา เขาจะคอกะอะไรนี่ ปุ๊ก แน่มานี่เบิ้ง <laughs> โอ้วัดกะก็เป็นเด้
เออขอยสิแล่นบุกก็จะได้คือถ่ายขอยอยู่ ขอยยังมาถ่ายทุก
จังซี่จังซี่อันน่ะ ปุ๊กมึงขี่รถไปใส่หน้ามึงบ่ โอ้ น้องแก้วน้องแนมไปเสียลำดำ โอ้คนมาแต่ไทยนี่ขาวเนาะ โอ้
เติมน้ำใหม่เลย
เป็นจังไรจะมามาความรู้สึก
คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่นะ
หมอเป็นโต๊ะกะหมอ
มานา
อันนี้เป็นเนาะพี่น้องเงินค่ารถเนี่ยค่ะอีพ่อเสียหายแล้วนี่ <laughs> กระจอกเกินโอ้ ได้แต่หมวกกันน็อกมาผากขนมอีหยังก็บ่ได้ <laughs> ขี้ขาวก็ตบมาใหม่แล้วก็ตำหมักถั่วเนาะตอนนี้ไอเอิร์ก
ตอบยาว
เอาเคี้ยวแล้ว จันเขาจันเขาที่แล้วเลยนะ แฮะอีปุ๊กไปใส่จ้ะ ตอนนี้ก็สิไปอันนั้นเนาะพี่น้อง สิไปตัดเอาไม้มา มาเฮ็ดอันนั้น มาเฮ็ดทาน อ๋อพ่อ สิยาลงไปหัวหน้าเด้อ ตอนนี้พ่อก็รู้ขนาดเนาะ อีพ่อก็กำลังมาคือกันพี่น้อง เฮ้อ โมโห โอมีนะโอ้ เลาะคู่มือ
นี่ไอ้เขายัง เอามาเผาถ่านจนมันสเต็กใช่ไหม
มันจะเป็นท่านอยู่บ่พ่อ
มันแม่นยังเราก็สนใจมืออื่นกูก็บ่ได้ตัดกูบ่ได้เฮ็ดเนาะ ใช้เสียได้ กูก็มามื้อนี้คือกัน ไอ้ว่า ไอ้สุด
ห่วยมามาฮอดกะ อีพ่อใส่งานแล้วเนาะตอนนี้ น้ำก็เต็มซาอยู่ผักบงงามงามโบย
ไอ้เต็มบ่ทันเต็มเลยตาย
บ่ทันเต็มอ่ะ
บ่นะ เจ้าเอาตัวโยกมาเขายัง
เขาไทยนะเฮ้ยเจ้ากะ
โอ้ยไฟมันเลย
ขึ้นมาหนึ่งเขากัน ตอนนี้ก็น้องตายก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเขานั่นพี่น้อง ไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อคลิปหน้าพอกันใหม่ถ้าถือใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องตายเด้อพี่น้องบ๊ายบาย